นอนค่ะ
ค่ะก็ตอนแรกคือว่าจะให้ดูปุ๊กลุกไปก่อนแต่ก็ทราบว่าเด็กๆนะคะ ก็ไปโรงเรียนบางคนอยากดูก่อนแปดโมงให้ดูน้องกันนิดนึงละกันมีการเดี่ยวกันรวมเต็มไปหมดนะคะก็เหวี่ยงก็รักเมื่อวาน
ค่ะ นี่เลยเขาบอกว่าขอดูข่าวกันค่ะขอบคุณ
อ่า
อ่าอ่าดูไปก่อนดูภาพบรรยากาศไปก่อนนะคะ
ค่ะขอบคุณไปก่อนเลย
ก็น้องพรีมนะคะ เป็นเด็กเอสุภชัย
น่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะ
เอ่อสิบเจ็ดเองค่ะนะคะ เด็กใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ขายาวจัง
ก็ก็คือเป็น
เด็กสมัยนี้โตเร็วเนาะ
อารมณ์พ่อแง่แม่งอนถ่ายที่ ซี ดี ซี ร้อนนิดนึงนะคะ ก็จริงๆมีรวมมีมีรวมมีเดี่ยวนี่แหละค่ะมากมาย เดี๋ยวให้น้องดูเดี่ยวไปก่อน
อืม
นะคะ เอาใจน้องๆที่จะต้องไปโรงเรียนก่อนแปดโมงนะคะ
ค่ะเดี๋ยวนี้เทรนลูกครึ่งมาแรงเนาะ
ใช่แต่ก็ดูหน่วยการ
ลูกครึ่งเนาะใช่ไหม
อืมอืม
คือตอนที่ไปถ่ายไม่รู้หรอกแต่ว่าผู้จัดการอ่ะเพลินมีบีบีไงก็บอกอ้าวเห็นลูกขึ้นรูปกันเอาไปถ่าย เอ็ม วี มาหรออะไรเงี้ยน้องพรีมเป็นไงบ้างเด็กพี่เอเอง
อืม อ๋อ
อื ม
นะจุดนี้ดูหน่วยการแล้วก็นะคิมเบอรี่แท้ๆเลย
น่ารักน่ารัก
อืม
ได้อยู่
น้องกันจะปลื้มอีกไหมเนี่ยน้องกันปลื้มแต่คนน่ารักตลอด
เริ่มทุกคนเลย
ขาสวยเหมือนเป็นนางแบบได้อ่ะ
เออนะแล้วก็จะไปดูท่าเต้นเหวี่ยงก็รักนะคะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ แล้วก็ยังเกาะติดที่แตงโมอยู่
ค่ะ
นะคะ แตงโมจะมาพูดยาวใช่จ้ะไปดูกันค่ะ แล้วก็เคารพธงชาติเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องคนนั้น น้องคนนั้นก็ออก
น้ำใจดีเหมือนกัน น้ำใจดีเหมือนกันน้ำใจดี
อ่าลองซ้อมดูสักหนไหมครับ การคนครึ่งรอบ
เธอน่ารักเวลาที่เธอวี
ผู้ชายขึ้นมาด้วย
อยากเที่ยงอะไรไป
ใกล้ๆกันแบบทุกคนกระจายออกใกล้กันนะผู้หญิงมองกันไว้เออกระจายออกไป เออนี่แค่นี้ เดี๋ยวคัดกันนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นางเอกทำไมน่ารักขนาดนั้นนะคะ
ไม่ทราบเลยครับเขาเลือกผมมาครับ
น้องพีมด้วยโอ้คัดสรรมาเองเลยไหมคะ
ครับผมน้องฟิล์มครับ เอ่อพี่ๆเขาเลือกให้ครับ
จริงเหรอ
พี่ๆเขาเลือกให้ครับใช่ครับ
อาถามจริงเข้าฉากเขาจะเขินไหมคะน้องพีมเนี่ย
ก็เขินครับเพราะน้องน่ารักดีครับแล้วก็รู้สึกว่าพอพอเป็นอารมณ์ที่เหวี่ยงก็รักเนี่ยแล้วเราเป็นอารมณ์ที่น้องเขาเหวี่ยง
อ่า
เหวี่ยงมาในในในเส้นเรื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเขาเหวี่ยงแล้วเขาน่ารักจริงๆด้วยนะครับอยากให้ได้ติดตามใน
ค่ะ อืม
เอ็ม วี ตัวนี้มากๆครับ
ค่ะแต่น้องก็สีผิวเข้ากับกันได้นะ
ไม่ครับน้องผิวขาวครับน้องผิวขาว
กล้า สู้ตายไหมคะวันนี้ถ่ายทั้งวันเลย
สู้ตายเต็มที่ครับแม้ว่าเราจะเพิ่งซ้อมละครเวทีเสร็จมาดึกดื่นแค่ไหนเมื่อคืนนี้แล้วแต่ว่าวันนี้เต็มที่ครับแล้วก็น่าจะดึกดื่นพอสมควรเหมือนกันสำหรับ
ค่ะ
เอ็ม วี ตัวนี้นะครับเพราะว่ามีทั้งเส้นเรื่องแล้วก็แล้วก็เส้นร้องด้วยครับ
มีเต้นด้วย
ใช่มีเต้นด้วยครับ
อืมค่ะแล้วก็เพลงที่เท่าไหร่ของน้องกันแล้วคะเนี่ย
เอ่อเป็น เอ็ม วี ตัวที่ น่าจะเป็นตัวที่หกครับหก
อืม
หกหรือเจ็ดสักอย่างหนึ่งนะครับจำไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเป็น
ค่ะ
เอ็ม วี ตัวที่รู้สึกว่าบรรยากาศการถ่ายทำเนี่ยนะครับแปลกตาจากทุกเพลงครับเพราะว่าเป็นเพลงเร็วด้วยแล้วก็มีท่าเต้นที่เต้นแบบจริงๆจังๆครั้งแรกของการด้วยนะครับรวมถึงบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วย
ค่ะ น้องๆเน้นที่สาวๆใช่ไหมคะ
สาวๆมากมาย นะครับ ใช่ครับผม
ปกติมีแต่น้ำตาเนาะเล่นเอ็มวี
ใช่มีแต่น้ำตามีแต่แบบอกหักเป็นเจ้าพ่อเพลงอกหักไปแล้วครับตอนนี้
อืม ค่ะเส้นใหญ่ไหมคะคนที่มีมิวสิกวิดีโอเยอะขนาดนี้แล้วแบบว่า
โอ้เส้นใหญ่
ต้องพี่ออฟปองศักดิ์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นครับแต่ว่าเราเราโชคดีที่ได้ได้โอกาสดีๆมากกว่า
ค่ะ ค่ะอืม
ในเรื่องของจังหวะต่างๆที่มีอัลบั้มนะครับอัลบั้มก็จะ
อ่า
รู้สึกจะมีสักกี่เพลงอะสามเพลงเข้าไปแล้วนะครับรวมถึงซิงเกิลที่มีกับ
ค่ะ
วิดีโอด้วยอย่างบางดีประสงค์รักนะครับผมแล้วก็มา
ค่ะอืม
ปลุกฉันได้ไหมซึ่งตอนแรกไม่ได้ทำ เอ็ม วี แต่ว่าเป็นกระแสที่มาแล้วก็
ค่ะ เรียกร้องเรียกร้อง
ใช่ครับรวมถึงข้างๆหัวใจที่ตอนนี้กำลังแบบว่า เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนก็ขอบคุณกับกระแสตอบรับมากๆนะครับรวมถึงซิงเกิลล่าสุดนี้ครับเหวี่ยงก็รักก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่จะ
ค่ะ
ให้ทุกคนได้ไปเหวี่ยงกันบนคอนเสิร์ตด้วยครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะจะมีอัลบั้มชุดที่สองไหมคะเห็นแปลว่ากำลัง
เอ่ออันนี้ต้องต้อง เอ่อรอดูครับรอดูครับรอดูครับ
รอดู ค่ะอืมค่ะให้นึกตอนนี้เลยเหวี่ยงได้หนึ่งอย่างอยากเหวี่ยงอะไรไปจากตอนนี้เลยค่ะ
เหวี่ยงความคิดถึงไปหาคุณพ่อคุณแม่ครับโอ้
โอ้
ครับผมคิดถึงมากครับไม่ได้ไม่ได้กลับบ้านเลยนะครับทำงานทำงานทุกๆวันเลยแล้วก็
โห
คิดถึงเสมอเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับการเสมอนะครับครอบครัวของกันคุณพ่อคุณแม่คุณยายนะครับพี่สาวน้องชายกันนะครับแล้วก็แล้วก็ชาวสุพรรณทุกคนด้วยนะครับที่
ค่ะ ค่ะ ชาวสุพรรณ
ที่ให้กำลังใจกันมาทำทำงานที่ที่กันรักในวันนี้นะครับผม
คุณแม่คงดูอยู่เนาะตอนนี้
ครับคุณแม่
ก่อนไปเรียนก่อนไปสอนค่ะ
คุณแม่ คุณแม่ก็พักผ่อนเยอะครับเพราะว่าตอนนี้เห็นทำงานเยอะด้วยนะครับทำงานเยอะแล้วก็นอนดึกอยากให้พักผ่อนเยอะๆไม่ต้องไปกลัวครับงานก็ทำทำไปทำได้แค่ไหนแค่นั้นครับไม่ต้องกลัวว่าเงินเดือนจะได้
อืม
เดี๋ยวกันเลี้ยงเองครับ
โอ้ยเนี่ย
ครับผม
อ่าแอบถามหนึ่งภาพที่แบบไปดูหนังกับเพื่อนอ๋อ
ดูหนังกับเพื่อนเป็นกลุ่มปะครับ
อ๋อ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอ๋อปกติไปด้วยกันบ่อยไหมครับ
เป็นกลุ่มครับ เอ่อช่วงนี้ไม่บ่อยครับแต่ช่วงช่วงช่วงที่ผ่านมาจะจะมีเวลาว่างนิดหนึ่งก็จะไปพอพอเราไปเรียนหนังสือปุ๊บเนี่ยช่วงเย็นๆหรือว่าหรือว่าหลังจากสอบเสร็จเนี่ยก็จะไปด้วยกันเป็นกลุ่มซึ่งเอ่อสนุกดีครับเป็นเป็นบรรยากาศที่ดูหนังกับเพื่อนแล้วก็แล้วก็ใช้เวลาว่างในการรีแลกซ์บ้างครับ
แก๊งเกษตร ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะค่ะเพื่อนเพื่อนผู้ชาย
มีทั้ง
ผู้ชายผู้หญิงก็ไปด้วยกันหมด
ก็ก็จะมีบางกลุ่มครับซึ่งซึ่งบางกลุ่มที่ที่อยู่โรงเรียนสวนกุหลาบด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นแก๊งผู้ชาย
อ่า
บางทีก็จะกันจะไปนอนที่หอเพื่อนบ้างเวลาที่กันจะสอบอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดนอนที่บ้านตัวเองเนี่ยไม่น่าอ่านหนังสือครับ
อ่าไปติว ค่ะ
<laughs> ก็เลยต้องไปไปไปนอนกับเพื่อนแล้วก็แล้วก็ติวด้วยกันแต่ว่าถ้าเป็นในกลุ่มที่เรียนที่มหาลัยที่เกษตรศาสตร์เนี่ยก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เดี๋ยววันที่วันศุกร์เดี๋ยวไปซ้อมกับน้องเปาแล้วรู้สึกไงบ้างอ่าเห็นไปเก็บภาพ
อ่าครับผมก็รู้สึก น้องเปาเป็นคนน่ารักมากครับเพราะว่าเราได้มีโอกาสเจอน้องเปาแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ เป็นคนที่ใสจริงๆครับบริสุทธิ์มากคือ
เนอคนสุพรรณเหมือนกันด้วยเหรอ
เนอตลอดเวลาครับเนอให้กันแซวตลอดเวลาแล้วก็
อ่า ค่ะ
แล้วก็น่ารักครับเป็นเป็นเหมือนกับเอ็นดูเขาครับเป็นน้องสาวที่เหมือนกับอยากจะ เอ่อบางทีเราจะมีคำแนะนำต่างๆ ก็จะสอนน้องอะไรเงี้ยครับเพราะเราเป็นแบบรุ่นพี่เหมือนกันที่มาจากบ้านเดียวกันเหมือนกันครับผม
รุ่นพี่ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งครับ
เออค่ะคอนเสิร์ตก็เต็มที่นะเดี๋ยวไปเก็บภาพวันศุกร์กันนี้
ถูกต้องครับคอนเสิร์ตก็จะมีน้องเปาด้วยยังไงเป็นแฟนน้องเปาก็อย่าลืมไปให้กำลังใจน้องเปาด้วยนะครับ
ค่ะส่วน เอ็ม วี ได้ดูกันวันไหนคะโอ้น้องบี
เอ็ม วี นี้นะครับผมเอ่อน่าจะเร็วๆนี้ครับแต่ว่าแต่ว่าวันที่ยังไม่แน่นอนครับผมต้องรอดูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไง อินเสิร์ตปุ๊บมองต้องมองกล้องการ
เข้าเวียงนะเวียง เข้าเวียงครับ ครับ อะไรนี้ครับ เหวี่ยงก็รัก
ค่ะพูดถึงกันก็เดี๋ยวจะน้อยใจกันไปนะคะก็คือเปิดไปแล้วล่ะสำหรับน้องๆที่ไปเรียนก่อน
ค่ะ
ตอนเช้า
แปดโมงนะคะ
ให้ได้ดูก่อนเลย
ค่ะคราวนี้เราไปดูเบื้องหลังนะคะแล้วไปฟังสัมภาษณ์รวมแล้วกันน้อง GUN เดอะสตาร์นะคะกับเหวี่ยงก็รักเป็นมิวสิกวิดีโอตัวที่เจ็ดแล้ว
จ้ะ
อยู่ในวงการแป๊บเดียวมีเจ็ดตัวแล้วจ้า
อืม แล้วก็มีเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตของเขาเองด้วยนะ
เก่งมาก
อ๋อ
จ๊ะ
ใช่นะคะแล้วก็มีน้องพรีมค่ะเป็นนางเอกใหม่เนี่ยมาเต้นเขาก็มีท่าเหวี่ยงก็รักอ่ะ
เออ
หมายถึงแบบในมิวสิกวิดีโอคือแบบว่าผู้หญิงชอบเหวี่ยงอ่ะเออแต่ยังไงก็งองอนเป็นเรื่องปกตินะมีแฟนอ่ะอันนี้เข้าใจได้เลยอ่ะ
จริงๆน่าเอาพลอยมาเล่นนะ
อุ้ย
เอ้ย
พลอยเหวี่ยงเหรอ
เออ
เออนะเดี๋ยว
ไม่ได้คนละรุ่นกันเออนะคะ
นะเออได้เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์น้องกันนะคะเอาใจแฟนคลับทั้งหลายทั้งแหล่นะคะแล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศกันด้วยค่ะ
ค่ะ ไปเลย
จัดไปเลยค่ะ
เหวี่ยงก็รักค่ะ
เนี่ย
มาถ่ายมิวสิกวิดีโอ
ครับผมวันนี้มาถ่ายมิวสิกวิดีโอครับชื่อซิงเกิลใหม่ครับก็คือเหวี่ยงก็รักครับผม
ค่ะเป็นไงบ้างคะเมย์เห็นมีท่าเต้นด้วยเพลง
ใช่ครับเป็นซิงเกิลที่มีการเต้นแล้วก็เป็นเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นการเต้นแบบจริงๆจังครั้งแรกของกันด้วยครับแล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ด้านหลังจะเป็นการเป็นการซ้อมเต้นอยู่ครับของเหมือนกับ เต้นหมู่มวลครับจะเป็นการเต้นแบบเหมือนกับท่าเหวี่ยงคือเวลาเวลาที่ผู้หญิงเหวี่ยงเรามาปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จะเหวี่ยงกลับผู้หญิงเบาๆนะครับผมก็เป็นเต้นท่าแบบว่าเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาประมาณนี้ครับ
ชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าเหวี่ยงก็รักครับเป็นเป็นเพลงที่เอ่ออารมณ์ประมาณว่า คือคือในเพลงเนี่ยคนที่เรารักอาจจะมีอารมณ์แบบว่าบางทีเราขี้หึงเราบ้างเวลาที่เราไปมองคนนู้นคนนี้หรือว่าหรือว่าเวลาที่เราเจ้าชู้กับคนอื่นอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าด้วยความที่เวลาที่แฟนเราเนี่ยเวลาเวลาเขาเหวี่ยงเวลาเขาหึงเนี่ยแล้วเขาน่ารักดีนะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันมันเป็นมุมที่น่ารักดีนะแล้วก็ยังไงเขายังรักเราอยู่ครับ
ไงยากไหมต้องเต้นด้วยอะไรอย่างนี้
ยากครับยากครับทั้ง ในเรื่องของอารมณ์ต่างๆด้วยในเส้นเรื่องด้วยซึ่งจะมีมีการแบบว่างอนกันไปงอนกันมาซึ่งต้องเล่นแบบโอเวอร์นิดๆครับโอเวอร์นิดๆซึ่งการจะติดแบบดราม่ามาจากจากละครต่างๆด้วยแล้วก็แล้วก็ต้องมาปรับกันเยอะพอสมควรครับในในในการถ่ายมิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับผม
เห็นว่า เอ็ม วี ตัวนี้ต้องมีง้องอนผู้หญิงด้วยปกติแล้วเป็นคนที่แบบง้อผู้หญิงอย่างนี้ไหม
ครับ เอ่อปกติ ก็เป็นคนเป็นคนชอบงอนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหรือว่าเพื่อนก็ตามนะครับผมก็จะจะเป็นคนที่บางทีแบบอยากให้เขาแบบมีความสุขอยากให้เขาแบบคุยกันหรือแม้กระทั่งเพื่อนทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามทำให้เพื่อนเพื่อนได้ได้มาคุยกันได้มาคืนดีกันอะไรเงี้ยครับผมอยากให้อยากให้แบบมีความสุขร่วมกันมากกว่าเวลาบางทีเราไม่รู้ว่าเวลาเราอาจอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนานมากก็ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะปกติร้องแต่เพลงนุ่มๆคราวนี้มาเปลี่ยนแบบเต้นด้วยมีอารมณ์แบบง้องอนด้วยเป็นไงบ้างคะ
ครับ อ่า ครับก็รู้สึกดีใจครับที่ที่ได้เปลี่ยนสไตล์เพราะว่าจากจากประสบการณ์ที่ได้ถ่ายทอดเพลงอกหักมาเยอะมากๆนะครับตั้งแต่ระยะทำใจนะครับผมข้างๆหัวใจประมาณนี้ก็รู้สึกว่าแฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากๆทำก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนสไตล์ดูบ้างครับเป็นการแบบว่าเต้นแล้วก็มีจังหวะที่สนุกสนานให้คนได้เต้นตามได้ด้วยนะครับผมรวมถึง เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยนะครับมีแบบ สาวๆนะครับผมมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้รู้สึกว่าเออ เวลาที่เราเหนื่อยๆก็ก็มองเจริญหูเจริญตาดีเหมือนกันครับผม
สำหรับท่าเต้นอะไรเงี้ยจะสู้พี่บี้เขาได้เลยไหมคะ
ครับ หมายถึงว่าที่
แบบว่าแบบท่าฮิตต่อไปเลยไหม
อ๋อ พี่บี้เลยครับผมคงคงไม่ไม่ถึงขั้นพี่บี้ครับแต่ว่าเอ่อน่าจะเป็นท่าที่ คนจำครับคนจำแล้วก็น่าจะเต้นตามมันได้เพราะว่าท่าเหวี่ยงก็รักเนี่ยเป็นท่าที่ไม่ยากครับก็คือเป็นท่าที่แบบเหวี่ยง เหวี่ยงอย่างนี้ครับท่าท่าหลักๆเลยครับก็สามารถเหวี่ยงกันได้แล้วก็ใครที่อยากเหวี่ยงกันเยอะๆเนี่ยต้องไปเหวี่ยงต่อที่คอนเสิร์ตเดี่ยวกันด้วยครับ
ค่ะคอนเสิร์ตไปถึงไหนแล้วคะ
นี่ ครับสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกของกันครับตอนนี้ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับก็มีการฝึกซ้อมอยู่ทุกวันเลยนะครับในเรื่องของการทั้งร้องทั้งเต้นด้วยนะครับผมก็เต็มที่กับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับเพราะว่าอยากให้ออกอยากให้โชว์ทุกโชว์ออกมาดีที่สุดนะครับรวมถึงแขกรับเชิญทุกคนครับก็พยายามพยายาม
ค่ะ
ทำทุกโชว์ให้ออกมาดีที่สุดนะครับผมให้ทุกคนได้มีความสุขกับกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้ของกันด้วยนะครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมีคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบเต็มรูปแบบครั้งแรกในชีวิตแล้วนะครับยังไงก็ฝากทุกคนด้วยสำหรับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งนี้นะครับเป็นเป็นโอกาสที่เร็วมากๆครับประมาณปีครึ่งสองปีเองที่กันได้เข้ามาทำงานในวงการนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณครับโอกาสจากผู้ใหญ่แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้กำลังใจกันมาตลอดตลอดหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมานะครับที่ทำงานวงการนี้มาแล้วก็ เต็มที่ครับเต็มที่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาสนุกกันเยอะๆครับมีความสุขกับถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตครั้งนี้เยอะๆครับผม
ความพร้อมตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะคอนเสิร์ตเล่นวันที่
เพราะว่า เล่นมาที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ครับ
ค่ะ
ที่พารากอนฮอลล์ครับ
แขกรับเชิญนี้เราคัดสรรเองไหมคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับก็มีส่วนในการในการ ออขอด้วยในเรื่องของแขกรับเชิญต่างๆนะครับอย่างอย่างคุณอาชรินเนี่ยก็เป็นเป็นคนที่ ตำนานเพลงที่กันเชื่อว่าใครก็ ก็น่าจะฟังเพลงของคุณอาเคยฟังเพลงของคุณอานะครับอย่างเพลงเรือนแพอย่างนี้นะครับผมแล้วก็หยาดเพชรต่างๆซึ่งเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่า ตั้งแต่ยุคคุณพ่อคุณแม่จนถึงยุคยุคปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังติดหูคนฟังมาตลอดนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากคุณอามาเป็นแขกรับเชิญก็ดีใจมากๆนะครับรวมถึงน้องเปาด้วยนะครับน้องเปานะครับพี่โตโน่ฤทธิ์นะครับผมพี่สนรวมถึงมัดหมี่จากละครเวทีสี่แผ่นดินด้วยครับก็เต็มที่ครับทุกคนแบบว่าทุกคนให้เกียรติกันมากๆแล้วก็แล้วก็ กันดีใจมากๆที่มีวันนี้นะครับผมดีใจที่ได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวกันเชื่อว่าเป็นความฝันของศิลปินทุกคนนะครับรวมถึงกันด้วยนะครับผมก็ จะบอกว่ามันเป็น สิ่งที่ สิ่งที่กันแบบไม่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะมาเร็วขนาดนี้นะครับแล้วก็เอ่อกันกันพยายามจะ ทำทุกโชว์ออกมาให้ให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกคนได้มีความสุขกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับ
เรียกได้ว่าคือมันเป็นการรวมทุกทุกเพลงทุกแนวที่เราถนัดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเป็นความวาไรตี้ครับเป็นความวาไรตี้ของ ของในเรื่องของตัวเพลงด้วยนะครับซึ่งจะมีเพลงทั้งเพลงป๊อปช้านะครับผมเพลงแดนซ์ซึ่งทุกคนจะได้เห็นกันเต้นแบบเต็มรูปแบบแน่นอนรวมถึงแนวเพลงแบบลูกกรุงแบบเพราะๆซึ้งๆนะครับซึ่งซึ่งจะร้อง battle กับคุณอัญชลินนันทนาครนะครับผมรวมถึงเพลงลูกทุ่งด้วยครับผม
ตื่นเต้นมันเกร็งไหมเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกของเราแถมมันเร็วด้วยอะ
แน่นอนครับเป็นอารมณ์เป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก แล้ว คือไม่ไม่ไม่คาดคิดว่าจะมีคนที่แบบมามาดูกันเยอะขนาดนี้นะครับตอนแรกที่เปิดบัตรวันแรกเนี่ยนะครับผมก็คนซื้อบัตรเร็วมากนะครับซื้อบัตรเร็วมากเต็มเร็วมากๆภายในสองวันก็เต็มแล้วก็เลยต้องเปิดรอบสองขึ้นมานะครับแสดงเอ่อสองวันก็ตอนนี้ยังเปิดขายอยู่นะครับสำหรับบัตรใครสามารถใครที่ยังไม่จองบัตรก็สามารถจองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผม
ถือว่าเป็นลูกรักพี่บอยไหมคะงานแน่นขนาดนี้แบบ
อ๋อลูกรักหรือเปล่าเหรอครับก็เอ่อการคิดว่า พี่บอยก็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 คงจะ ให้รักกันเหมือนกันครับกันก็ก็รักรักหลายๆคนนะครับผมกันเชื่อว่าพี่บอยน่าจะมองว่าเอ่อ timing ของใครเนี่ยเหมาะกับเหมาะกับตรงไหนอย่างอย่างเช่นแบบว่าเอ่อเมื่อตอนแรกๆที่ออกจากบ้านเนี่ยนะครับ timing ของพี่โตโน่ก็เหมาะกับละครเวทีหงส์เหนือมังกรมากๆนะครับผมรวมถึงตอนนี้ก็พอมีละครเวทีสี่แผ่นดินขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เอ่อ ให้บทคุณเปรมกับการได้เล่นก็ดีใจมากๆกับโอกาสเหล่านี้นะครับรวมถึงละครเดินแพต่างๆซึ่งเป็นบทที่กันเชื่อว่าก็น่าจะ เกิดมาเพื่อกันเหมือนกันนะครับสำหรับสำหรับบทรินนะครับที่ที่ผู้ใหญ่ให้กันได้เล่นบทนี้ครับผมรวมถึงคอนเสิร์ตเดี่ยวด้วยนะครับผมก็ขอบคุณกับโอกาสต่างๆที่บอยให้กันด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ซับเหงื่อ
ไงไง อินเสิร์ตปุ๊บมองต้องมอง
น้ำใจดีเหมือนกัน น้ำใจดีเหมือนกันน้ำใจดี
อ่าลองซ้อมดูสักหนไหมครับ ช้าทำไมไอ้การกับน้องผู้หญิงเดินมาไม่ทัน สองสามสี่ห้าหก การการโทษทีโทษทีการการการโทษทีตั้งเพลงเพลงสิบวิโบน้องเดินไม่ทัน
จะเวียง
แดนเซอร์แข็งแรงด้วย ไปแล้ว
ฉันไม่เคยจะเปลี่ยนแม้ว่าเธอจะบ่น ฉันมันก็เป็นคนที่ไม่เอาไหน ถึงเหวี่ยงก็รักแค่เธอยังเอ็นดู อยากให้รู้ว่าเธอมากแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป
การคนครึ่งรอบ
ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยง
ผู้ชายขึ้นมาด้วย
อยากเถียงอะไรไป
ใกล้ๆกันแบบทุกคนกระจายออกใกล้กันนะผู้หญิงมองกันไว้เออกระจายออกไป เออ นี่แค่นี้ เดี๋ยวคัดกันนะ
อืม
น้องเขินนะคะน้องพรีม
พิมพ์
น้อง
น้องน้องเขินมากเลยค่ะตอนเหวี่ยงอะถ้าผมยาวถ้าผมไม่ยาวทำไม่ได้นะ
ผมหนูทำไม่ได้พี่แจ๊คผมหนูทำไม่ได้
เหวี่ยงก็รักเออนะคะก็ดูเอ็มรอดู MV นี้ได้นะคะเร็วๆนี้ค่ะทาง Act Channel นะส่งเรา
ค่ะ ใช่เลย
ก็เดี๋ยวดูหลังจากเขาละกันค่ะแล้วก็อย่าลืม ที วี Full Buffet กดดอกจัน่สามห้าเจ็ดนะคะเดี๋ยวจะมีการโปรโมทอีกมากมายเดี๋ยว
บุฟเฟ
อืม
เกลียนก่อน
อืม
มีทั้งแฉรับซุปตานะคะมีทั้ง
ค่ะ
Happy Birthday มีทั้งแซวจอละคร
ค่ะเจอจอละครแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีรางวัลแน่นอน
นะคะ ใช่ทองคำอ๋อ
เดี๋ยวจะมาบอกเอาให้แบบ แน่แน่ชัวร์ๆแต่รู้สึกว่าจะแจกแน่นอนวันละ
ค่ะ
หกหกพันห้า
เห็นไหมล่ะดูเดอะสตาร์เสร็จก็ได้ลุ้นของรางวัลด้วยโอ้โห
ถูกนอกจากฝากเสียงแล้วยังจะได้แบบว่าของรางวัลไปก่อนใครสำหรับแบบว่าแต่ละเมนูด้วยเนาะและที่สำคัญเดี๋ยวมีทองด้วยอะเลิศที่สุดแถมได้ไปดูดวงนะไปทริปโหสามวันสองคืนฟรีตลอดทริปด้วย
ค่ะ ค่ะ เออ ใช่ ใช่ ถูกต้องไปกับหมอกฤษนะคะโอ้
ที่เชียงใหม่ลำพูนแล้วก็ลำปางด้วยนะคะ
ค่ะนะคะก็อย่าลืมกดมาเยอะๆนะคะโดยเฉพาะวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม ตุลาคมค่ะวันเกิดน้องกันเดอะสตาร์นะคะเดือนหน้าอย่าอย่าทำให้พี่ผิดหวังนะคะแต่ทำให้เสียหน้านะคะ
อืม ค่ะโอ้เพราะว่าจำเนี่ยน้องไปถามแล้ว
ค่ะอุ้ยโทษ
อ่ะ
เจ๊จำได้ไหมวันเกิดน้องแพนเค้กน่ะที่แบบว่าตุ๊กตาหมีน่ะเขาบอกว่ายอดถล่มทลายนะ
ค่ะ เคลียร์เลย ค่ะ อ๋ออ๋อ นะแต่นะต้องเอาของแจกดีๆมานะคะ
อ่ะสวยอะเนาะ
โอ้น้องกันต้องเอามาล่อนะของแจกน้องกัน
เออ ได้ค่ะน้องการอะไรดีอ่ะอุ้ยกันเยอะ
เสื้อไงเสื้อน้องกัน
เออเออ
อุ้ยมันเชยไปละมีอย่างอื่น
นุ่งอะไรดีล่ะ
อืม
กางเกงในแล้วกัน แซวเล่นนะคะคุณผู้ชม